สวัสดีครับ กลับมาพบกับเกมตำนานเซลดากันนะฮะ แล้วก็ในคลิปนี้เราจะอยู่ในเนื้อเรื่อง quest หลักนะครับ ก็คือตามหา บันทึกของเจ้าหญิงเซลดานะครับ ตอนนี้ผมเคลียร์ไปแล้วกี่4จุดนะครับ 4 จุด เดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่ตำแหน่งจุดที่ 3 ละตรงนี้นะครับ แผนที่อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้นี่ฮะ นี่ตรงนี้นะครับที่ผมอยู่ก็จะอยู่ด้านซ้ายของแผนที่โลกนะครับ อยู่ในเขตหอคอยทาบาต้านะครับ ตรงนี้นะครับ มันมีศาลเจ้าอยู่ตรงเนี้ยนะครับ แต่ว่าแม่งโคตรยากเลยสู้กับการเดียน ผมสู้ไปหลายรอบแล้วยังไม่ผ่าน <laughs> ก็เลยเดี๋ยวค่อยมานอกรอบก็แล้วกันนะ ก็เลยไม่ได้วาร์ปเท่าไหร่ โอเค นี่ฮะ มาดูคลิปบันทึกกัน โอเคฮะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เอ๊ะนึกออกแล้ว อะไรอะ ผมยังไม่รู้เลย <laughs> อ๋อ เจ้าหญิงเซลดาทำอะไรเอ่ย
やはり反応しない。
อย่างที่กล่าวไว้เลย มันไม่ตอบสนอง
この方の遺物は大麻の剣に選ばれた者のための施設。
อ๋อ ก็คือที่เนี้ย
それは間違いないけれど、
ต้องเป็นคนที่ถูกเลือกแล้วนะครับ คนที่ถือดาบเลือก
肝心の起動方法がわからない。どうすれば
เราจะทำยังไงดี
この中に入ることが。
จะทำยังไงถึงจะเข้าไปได้ ใครขี่ม้ามา ตัวเราเองนะฮะ ลิงคือ ก็คือต้องเป็นผู้ถูกเลือกเท่านั้นนะครับ ถึงจะเข้าไปได้
今日は付き添わなくてよいと伝えたはずです。
ก็บอกแล้วไงวันนี้ไม่ต้องตามมา
いくら国王の命令であっても、当の私が護衛など必要ないと言っているのです。
<laughs> ก็ออกคำสั่งไปแล้วนะว่าวันนี้ไม่ต้องตามมา
城に戻り、父にそう伝えてください。
กลับไปที่ปราสาทบอกพ่อของฉันซะ ก็คือวันนี้ฉันอยากอยู่เงียบๆคนเดียวนะ ยังจะตามมาอีก
ついてこないでください。
ไม่ต้องตามมาแล้วนะ โอเค ก็ เราเข้าไปได้นะครับ ไปสู้กับการเดียนครับ โคตรโหดเลย <laughs> สู้ไป 4-5 รอบยังไม่ผ่านฮะ ก็เลยเอาไว้ก่อน เลือดเราโดนทีเดียวเราตายอ่ะ ภาพต่อมาคือภาพที่ 5 ภาพนี้นะฮะ นี่ฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ตำแหน่งที่เจอเรียบร้อยแล้วนะครับ แผนที่ใหญ่ ก็จะอยู่ตรงนี้ที่ว่ามีกลมๆนะฮะ อยู่แบบกว้างๆนิดหนึ่งเนี่ยฮะ ก็อยู่ประมาณมุมขวาด้านบนนิดหนึ่งนะฮะ อยู่ตรงหอคอยเขตของอะไรเอ่ย โอลูเดียนนะฮะหอคอยโอลูเดียนตอนที่ผมมาผม warp มาจากหอคอยตรงนี้เนี่ยตรงกลางป่าแล้วก็เดินขึ้นเขามาเรื่อยๆนะครับขึ้นเขามาเรื่อยๆก็คือ mark แถวนี้ไว้ก่อนแล้วค่อยๆหาเส้นทางปีนขึ้นมาเรื่อยๆครับตรงนี้ไม่ยาก โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อเรื่องกันนะฮะเนี่ยแสงวับๆอยู่ตรงนี้
大した傷ではないようですが。
เหมือนจะไม่ค่อยสำคัญหรือเปล่านะแต่ก็นะ
けれどこのところ少し無茶しすぎです。
เราทำเกินไปหรือเปล่า
あなただって不死身じゃないんですよ。
<laughs> เธอไม่ใช่มนุษย์อมตะนะ โอ้ มึงอัดคนเดียวเลยเหรอ
最近魔物に襲われたという報告が増えています。
รู้สึกว่าช่วงนี้ศัตรู monster เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
あのような強靭な種族までも混じってきていると。
นะครับก็อาจจะมีพลังปีศาจมาหรือเปล่า
やはりこれは厄災復活の予兆と考えるべきなのでしょうか。
อย่างที่กล่าวไว้เลย นะปีศาจร้ายมารร้ายอาจจะฟื้นคืนชีพแล้วก็ได้
さあ急ぎましょう。
ปะรีบไปกันเถอะ
最悪を想定し万全の構えを敷いておかねばなりません。
อ๋อก็คือไปหาวิธีป้องกันนะฮะ ก็คือไปหาที่อื่นต่อ อ๋อโอเค มึงสู้กันยังไงเมื่อกี้ไอเราเจอแค่2ตัว3ตัวนี้คือกูวิ่งเลยอะ <laughs> ผมไล่จากจุดที่ใกล้ๆก็แล้วกันนะอ่ะเอาตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน วาร์ป โอเคน่าจะอยู่แถวๆนี้นะฮะ ไม่ได้เรียงตำแหน่งรูปนะฮะ เอ๊ะทำไมไม่เห็นล่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงแสงแวบๆ อ๋อ
これも、
นี่ไงน
そう、あれも。
ี่ด้วยอันนั้นด้วย
ハイラルの花は
อ๋อ
綺麗なだけでなく、
ดอกไม้ของเราเนี่ยสวยจังเลยนะ
染色や加工の原料になるものも多いんです。
อ๋อมาถ่ายรูปกันนะฮะ ถ่ายรูปดอกไม้
あ、
ออกเดทกันหรือเปล่า อะไร
これは
นี่มัน
姫静香といって絶滅危惧種の花なんです。
เหมือนจะเป็นดอกไม้เกี่ยวกับเจ้าหญิงเหรอ
少し前から人工栽培を始めているのですが、なかなかうまく繁殖してくれなくて。
อ๋อ เหมือนก่อนหน้านี้มันโตไม่สวยแบบนี้นะ
もしかすると絶滅するかもしれない姫なのです。
อาจจะงดงาม อะไรบางอย่างนะ
あ、ほら見てください、
นี่ไงดูนี่สิดูนี่นี่ไงนี่ไง
これ珍味で有名な食用種ですが、
จิมมี่
最近の研究で人の能力を向上させることが分かってきたんです。
อะไรอะ อะไรอะ <laughs> เคโรกบ
今城の者たちを対象に効能を詳しく調べているのですけれど、
จะเอาไปให้
類まれな身体能力を誇るあなたにも
เอากลับปราสาทแล้วก็ไปสำรวจ
ぜひこの研究調査に協力してもらいたいのです。さあさあ。
<laughs> ให้เอากลับไปสำรวจวิจัยนะฮะว่าอาจจะมีเพิ่มพลังแฝงก็ได้ โอเค ภาพต่อมาคือภาพที่7นะฮะ ภาพนี้นะครับส่วนตำแหน่งนะครับก็อยู่ใกล้ๆจุดที่เราเริ่มเกมเลยนะฮะอันนี้ผมก็มีศาลเจ้าใกล้ๆก็วาร์ปมานะครับแล้วก็เดินมาอีกหน่อยข้ามน้ำอีกนิดนึงนะฮะตำแหน่งนี้ก็ไม่ยากมากนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ โอเคแล้วก็เดินเข้าไป โอเค อ๋อมาฝึกวิชา
いつまでたってもやみませんね。
ไม่ว่าจะ สูงเท่าไหร่ก็ยังไม่พอเนอะ
お父上の跡目を継ぐべく騎士の道を選び錬磨を続け、
คำสั่งตามของพ่อ
そしてあなたは大麻の剣に選ばれるほどの剣士に成長した。
อ๋อเหมือนแบบ
それは素晴らしいことだと思います。
ลิง รู้สึกจะเป็นทหารเอกหรือเปล่าเป็นองครักษ์เอกนะฮะ
でも、もしもあなたに剣の才能が全くなくて、
อ๋อแล้วก็ถ้าเธอไม่ใช่อัจฉริยะเรื่องการใช้ดาบแล้วก็
それでも周りの人たちから、お前はこの絵の家に生まれたのだから絶対に騎士にならねばならないと言われたら、
อ๋อ ก็อาจจะไม่มีใครเป็นนักรบได้นะฮะ
そう言われ続けたとしたら、あなたはどうしていたと思いますか？
เออทำไมล่ะเฮ้ยทำไมต้องเป็นเธออะไรเงี้ยนะ ตำแหน่งภาพที่ 8 นะฮะ ก็อยู่ตำแหน่งที่โคตรยากเลย อันนี้คือตอนแรกผมอะทำคลิปไปแล้วแต่ดันไปลบไฟล์ออกครับ แล้วก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลย นี่ฮะ อยู่ในปราสาทนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว mark คร่าวๆไว้ก่อนประมาณตรงนี้นะครับ mark คร่าวๆเพราะว่าพอเราเข้าไปใกล้ ปราสาทเนี่ย มันจะเป็นแผนที่อีกรูปแบบหนึ่งนะเป็น3มิติ โอเค ก็กระโดดจากตรงนี้ไปนะฮะ มันใกล้ที่สุดละสำหรับผมนะ ถ้าใครมาครั้งแรกเนี่ย มันจะมีภาพเหตุการณ์อีเวนต์ด้วยนะฮะ มีอาหารไว้เผื่อไว้ด้วยนะฮะ อาหารที่เพิ่ม stamina ความเหนื่อย อันนี้ได้ละ เนี่ยข้างในนะฮะ ก็เนี่ยมันจะมีพวกยาน พวกป้อมปืน ยิงเลเซอร์ใส่เราอ่ะ คือโคตรอันตรายอ่ะ แนะนำว่าคอย save ไปด้วยก็ดีฮะ ถึงแม้ว่ามันจะมี save auto แล้ว แต่บางทีตำแหน่งมันก็ไม่ work สำหรับเราอะนะ ตอนนี้แผนที่มันเป็นแบบนี้ละ เป็นสามเหลี่ยม แล้วเรา mark ไม่ได้ด้วย เนี่ยเรา mark ไม่ได้ เนี่ยตรงหอคอยที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไป ถ้าเป็น Metal Gear นี่คงแบบชิบหายเลยนะ มันคง alert อะ alert แล้วก็มีตัวอื่นๆตามมา แล้วก็ไปฉากนี้ก็ระวังนิดนึงฮะ บางทีแม่งมาช่วงฝนตกอะ ปีนไม่ขึ้นเลยนะ ถ้ามาฝนตก เอ๊ะทำไมมันมีแถบเลือดขึ้น หรือว่าเพราะว่าผมได้ item มาใหม่หรือเปล่า ปกติมันไม่เห็นแถบเลือดศัตรู เดี๋ยวขอเช็คก่อน <laughs> เมื่อวานผ่าน quest แล้วมันให้ชุดมานะฮะ อ๋อเนี่ยจริงด้วยครับ พอใส่ชุดนี้แล้วมันเห็นค่าพลังของศัตรูด้วย โอเค อันนี้เราไปตรงนี้เลยก็แล้วกัน น่าจะปลอดภัย ถึงปะวะกระโดดเลย ได้เว้ย เฮ้ย อยู่ตรงนี้เลยเหรอ อยู่ตรงนี้เลย โอเค โอเค หลบไปก่อน หลบก่อน แล้วก็ ขอเช็คแผนที่นะฮะ เช็คแผนที่ เหมือนเราจะเลย เราต้องเดินย้อนขึ้นไปข้างบน มันมีพวกยานด้วยนะ เนี่ย อยู่บนหอคอย เดี๋ยวเราต้องหา บันไดไปได้ปะเดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยเหมือนจะมีศัตรู แล้วก็จะมีพวก monster ด้วยนะฮะ หมอบก่อน ต้องคอยเช็คแผนที่ อ๋อโอเค เดี๋ยวตรงนี้เราแอบไปด้านข้างเฮ้ยมันเห็นแล้วเนี่ย ถ้าเราขึ้นไปตรงนี้ก็สบายแล้วแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันดักซุ่มทางขึ้นบันไดไว้ฮะเดี๋ยวเราปีนเอา ปีนเอาตรงนี้ ก็คอยระวังพวกตัวอื่นๆด้วย อ๋อ ผมไม่รู้เราเฮ้ยเห็นเหรอ เห็นเหรอ ไปเร็ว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  หมอบก่อน โอเคมาหมอบตรงมุมนี้ แล้วก็ไปต่อ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอเคเนี่ยแล้วข้างล่างมันจะมีตรงนี้มันจะมีพวก monster อะไรวะเก็บ <laughs> ออกมาเอากันปีนเอาไม่ต้องเฮ้ยใช่ทางนี้เหรอวะไม่ใช่เหรอ ปีนได้ป่ะตรงนี้ไม่ได้ มันตามมาวะ ไม่มานะ ไม่มาไม่มา เดี๋ยวมันจะมีทางให้ขึ้นฮะ ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ ออกมาอย่างนี้ก่อน ขึ้นปราสาท ใช่ป่าวะ น่าจะใช่ ต้องขึ้นไปข้างบน โอเค เนี่ยทางมันรู้สึกจะอยู่ ตรงเนี้ยไอ้สีแบบ สีทองอะแสงสีทองตอนนี้ผมเล่นแล้วปลดล็อกไปแล้วนะครับคือตำแหน่งมันจะอยู่ตรงนี้เลยอะนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเราดูแผนที่อีกนิดนึงเนี่ยมันคล้ายๆมีเป็นทางเชื่อมนะครับเป็นทางเชื่อม เดี๋ยวเราดูรูป นี่ฮะเนี่ยจะเป็นรูปนี้ นะครับก็คือตรงนี้เลย เฮ้ยมันเล็งมา เนี่ยมันมียาน อันตรายมาก <laughs> จะเดินออกไปให้ดูว่าใช่นะ เฮ้ยมีดอกไม้ด้วย เซลดาอ๋อนี่เป็นห้องของเจ้าหญิงเซลดาด้วยครับเป็นห้องวิจัยฮะ นี่ไง โคโนดาต้าอ๋อดูไม่ได้แล้วนะฮะ ดูว่าดูย้อนหลังได้ดูไม่ได้ละ โอเคมันก็จะเป็นเรื่องของเจ้าหญิงบันทึกเกี่ยวกับการวิจัยแหละของพวกการเดียนหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วนะฮะ โอเคฮะ ส่วนจุดอื่นๆนะไม่ยากนะฮะจุดอื่นๆเนี่ยง่ายหมดเลยนะฮะมีเฉพาะจุดที่8เนี่ยแหละเพราะว่าต้องเข้ามาในปราสาทแล้วก็ ต้องแอบซ่อนเข้ามาอะไรเงี้ยศัตรูก็เยอะด้วยนะครับ ภาพต่อมานะครับก็คือภาพที่9นะฮะนี่ฮะ ตำแหน่งก็จะอยู่ทาง ขวาของแผนที่นะครับเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นพวกวิหารอะไรหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวเราลงไปดูกันครับผมมาถึงเรียบร้อยแล้ว มีแสงด้วย <laughs> ฟ้าผ่านะครับแถวนี้ฝนตกก็ระวังกันด้วยนะถ้ามีโลหะเอาออกให้หมดนะครับโอเคเราเจอแล้ว แต่ตรงนั้นก็มีแสงเดี๋ยวค่อยไปสำรวจกันแล้วกันเอาตรงนี้ก่อน อ๋อมีเทวทูตอยู่นะฮะเทวรูป มาสวดมนต์แน่เลย
王家の姫が代々受け継ぎし厄災を封印する力。
อ๋อ เป็นวิหาร
それは祈りによって目覚める聖なるもの。
เทพธิดานะฮะมาขอพร
そう聞かされて育ちました。けれど母が言っていた
ท่านแม่เคยพูดไว้
体を満たす霊力も、
เหมือนแบบให้ใช้ร่างกาย
祖母が耳にしたという精霊の声も
แล้วก็ใช้หูฟัง
何一つ
มีบางอย่าง
私には感じられない。
แต่ฉันเนี่ยไม่สามารถสัมผัสได้
父には何度も叱られました。
คุณ
それは
พ่อก็ดุ
お前が学者の真似事ばかりやっているからだと。
<laughs> โดนพ่อดุแต่ก็นะ
でも幼い頃からどんなに頑張っても祈っても、古代の神ゆかりのこの地にすがってすら
ก็คือ
聖なる力が私を疎うことはなかっ
ไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่ เรียนเยอะแค่ไหนสวดภาวนาแค่ไหนก็ทำอะไรไม่ได้เลย
た。教えてください。
ช่วยบอกฉันทีเถอะ
私には
ฉันน่ะ
何が足りないのですか。
ยังมีอะไรที่ต้องทำมีอะไรที่ยังไม่เพียงพออยู่ ภาพต่อมาครับก็คือภาพที่10นะฮะนี่ฮะเป็นรูปม้านะฮะ แล้วก็ตำแหน่งในแผนที่นะฮะก็จะอยู่ด้านซ้ายตรงนี้ตรงกลางๆซ้ายๆนะฮะอันนี้ผมก็ไม่มีศาลเจ้าแถวนี้ผมก็วาร์ปมาจากหอคอยตรงนี้แล้วก็ค่อยๆเดินไล่มาข้ามแม่น้ำ นะฮะ โอเคก็ตรงนี้ไม่ยากมากนะครับเดินมาตามทางได้เลย
辛抱強くなだめてあげれば、馬には必ず気持ちが通じる。
เหมือนเอาอะไร
あなたに教えてもらったおかげで、
ให้ม้าบางอย่าง แล้วก็จะดีขึ้น
本当にこの子と仲良くなれました。
นะทำให้ม้ารู้สึกดีขึ้นนะฮะ
この王家の装備も最初、
อ๋อแล้วก็ติดตั้งชุดให้มันด้วย
この子にはあまり似合わないかなと思っていたんですが、今ではすっかり馴染んで見えるんです。
<laughs> ก็คือแต่งชุดให้ม้าด้วย
相手を思う気持ちって大事なんですね。
การเอาความรู้สึกของคนอื่นมาเนี่ย ก็รู้สึกสำคัญเหมือนกันนะครับก็คือคำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่นด้วยนะฮะ
あの向こうには知恵の神ネールより名をいただいたラネールという山がそびえています。
อ๋อเขาบอกฝั่งนู้นน่ะมี
弱い17に満たぬ者、
ศาลเจ้าอยู่เอ้ย
知恵なき者として
มีเทพอยู่ตรงนู้นนะฮะ
入山を禁ずる。
เทพอะไรไม่รู้นะ
ラネールは
ลาเนรุอ๋อ
そんなしきたりを持った山なんです。力の泉でも勇気の泉でも私の力は目覚めなかった。
พลังของเจ้าหญิงยังไม่ตื่นขึ้นนะฮะ
でもあの地なら、知恵の神ゆかりのあの泉でなら、
แต่ถ้าเป็นที่ศาลเจ้าตรงนั้นแล้วก็วิหารตรงนั้นแล้วก็
もしかしたら。根拠は何もありません。けれどわずかでも可能性があるのなら、私はそれにすがりたいのです。
นะ ก็ถึงแม้ว่าจะมีความหวังนิดนึงฉันก็จะทำ
明日、私は17歳になります。
อ๋อแล้วเดี๋ยวฉันก็อายุจะ17แล้วพรุ่งนี้นะฮะ
あの山に行ってみようと思います。
ฉันตั้งใจว่าฉันจะไปที่ภูเขาแห่งนั้นนะฮะ ก็แสดงว่าตอนนี้พลังของเจ้าหญิงยังไม่ตื่นนะ ก็คือเหมือนกับจะไปที่ภูเขาตรงนู้นหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราไปติดตามกันฮะ เพื่อจะปลุกพลังของตัวเองนะเจ้าหญิงภาพต่อมาภาพที่11นะฮะนี่ ตำแหน่งนะฮะก็จะอยู่ทางขวากลางๆนะครับ อยู่ใกล้ๆเมืองไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเมืองที่เราไปหานักวิจัยนะฮะหรือว่าจะเป็นเมืองแรกก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยผมยังไม่มีศาลเจ้าแถวนี้ผมก็เลยค่อยๆเดินเลาะมาเรื่อยๆนะครับเส้นทางอาจจะวิบากกรรมเล็กน้อยเพราะว่าแม่งอยู่ ในเหลือบภูเขานะครับต้องปีนภูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะไปลงไปดูกันฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ แวะเก็บของก่อน โอ้พริก ทั้งนั้นเลยนะฮะ เพิ่มกันความหนาวได้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีไอ้ครึ่งคนครึ่งมาด้วย ไอ้นั่นมันอยู่ไหนอะสีทอง น่าจะอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวเดินย้อนกลับไปดู เนี่ยเจอละ น่าจะเป็นตำแหน่งที่ เจ้าหญิงบอกว่าจะมาขอพลังอะไรเงี้ยนะมาปลุกพลังตัวเอง ทำไมเดินคอตกกันมาเลย
で、どうだった姫さん。
เป็นยังไงบ้างเจ้าหญิง
神の山での修行はよ。
เป็นไงเทพธิดา สายหัวไม่ได้ครับไม่ work อีกแล้ว
目覚めなかったんだ。封印の力。
พลังที่
ごめんなさい。
สะกดโดนสะกดไว้ก็ยังไม่ฟื้นตัวนะฮะยังไม่ตื่น
お姫様。
เจ้าหญิง
頑張ったんだろ。
ก็พยายามแล้วนี่
それでダメなら仕方ないよ。
ก็ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็ช่างมันเถอะ
この山での修行が全てってわけじゃないさ。
แล้วก็มันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ภูเขาแห่งนี้หรอกนะ
きっかけで封印の力は目覚めるかもしれない。
คือตอนนี้พลังของเจ้าหญิงโดนสะกดไว้อยู่นะฮะ
ありがとう。
ขอบคุณค่ะ อุลูบอรา
姫様。
องค์หญิง
うまく言えないんだけど。
หนูพูดไม่เก่งหรอกนะแต่ฉัน
考えてみたの。
ฉันลองคิดดูแล้ว
私が治癒の力を使うとき何を思ってるんだろうって。
ตอนที่หนูใช้พลังอะนะหนูก็นึกถึงอะไรบางอย่างแล้วก็นั่นนะ อะไรอะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อ๋อฟื้นแล้วหรือเปล่า บอสใหญ่นะฮะขนม นั่นมัน
間違いない。
ไม่ผิดแน่ ในที่สุดมันก็
目覚めた。
มันฟื้นขึ้นมาแล้วนะฮะ
大丈夫だ姫さん。
ไม่เป็นไรหรอกเจ้าหญิง
奴は俺たちだけで何とかしてみせる。
เดี๋ยวพวกเราจะลองทำอะไรดู
よしみんな、
เอาเลยทุกคน
自分の神獣に乗り込んで厄災を打つ準備だ。
นะเราต้องป้องกันไว้นะฮะ
俺たちはリンクがガノンと戦う時に一斉攻撃をかける。相棒、おめえはハイラル城へ。
อ๋อ มันบอกว่าให้เราต้านไว้ก่อนครับไอ้พวกนี้จะต้านไว้ก่อนรอจนกว่าลิงก์
しっかり援護してやるから、思いっきりガノンの野郎をぶちのめせ。
จะสู้นะฮะ ก็คือให้ลิงพาเจ้าหญิงไปหรือเปล่า
さあ、お姫様、
ไปเจ้าหญิง
あんたは安全なところへ。
รีบไปที่ปลอดภัยก่อนเลย
いいえ、
ไม่
私も行かせてください。
ให้ฉันไปด้วยเถอะ
何もできないかもしれないけれど、
รู้ว่าทำอะไรไม่ได้ก็จริงแต่ก็นะ
せめてせめてみんなと一緒に。
แต่ถ้าได้อยู่ร่วมกับทุกคนแล้วก็ โอเคครับเปิดหมดแล้วนะฮะ ถ้าเปิดไล่อะมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องต่อๆกันนะ <laughs> ผมมันจะไปเปิดเนื้อเรื่องสุดท้ายก่อน ไปเปิดภาพที่12ก่อนนะฮะ โอเค quest ผ่านแล้วนะให้เราไปไหนต่อกดเครื่องหมายบวก ซูเบเตะ คาคาริโกอ๋อให้กลับไปหาคุณป้าอิมปะนะฮะอ่ะไป ผ่าน quest สักทีฮะนานๆจะได้ทำเนื้อเรื่อง <laughs> พอเราเก็บหมดแล้วเราก็กลับมาที่เมือง โอเค warp โอเคครับก็มาถึงบ้านของคุณป้า อิมปะแล้วนะฮะ โอ้ นาย นายนั่นเองเป็นอะไรเหรอ เอ๊ะ ในที่สุดก็ ดูภาพถ่ายทั้ง12ใบแล้วงั้นเหรอ โซนาตะไซโกโนโอโมเด โอชิเตะ ในที่สุดก็ถึงวันที่ฉันต้อง บอกสิ่งสุดท้ายให้กับเธอแล้วนะ จริงๆแล้วเนี่ยนะ <laughs> ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยโคโนโกโตะไซโกนิโอชิเตะโยนิเซลดาซามะทาคุซาเรตะ อ๋อก็คือเหมือนเจ้าหญิงก็กะไว้แล้วครับว่าต้องมีถึงในวันนี้แล้วก็ไซโกะนี่แล้วก็รูปสุดท้ายนะครับภาพสุดท้ายคืออะไร อ๋ออยู่ตรงนี้เอง นี่ไง นึกออกหรือเปล่า โคโนะมุระคารานาระ ก็คือที่หมู่บ้านนี้นะฮะโคโนอิมปะโคโคโรโซโคโยริซุโยคุเนงะ นะฉันก็เหมือนแบบ ทำจิตใจเข้มแข็งแล้วก็อ้อนวอนนะฮะเซลดาซามาโนะโอโม ชิกะก็คือ เพื่อความรู้สึกของเจ้าหญิงเซลดา อยากให้นายรับไว้ โอ้โซจะโซจะนั่นแหละนั่นแหละ ฮิเมสมะคิโอคุ นิ โซนาตะโอเค อ๋อก็คือเหมือนเพื่อไม่ให้ลืมเจ้าหญิงก็ให้สิ่งนี้ฉันไว้หรือเปล่า อ้าวให้ชุดมานะครับ <laughs> ได้ชุดมา AU เหรอชุด ฮีโร่นะฮะ โอเค เสื้อผ้าก็ยังเดิมๆไหนรูปถ่ายเราต้องสำรวจทีแต่ก็ไม่มีอะไรนะก็เหมือนแค่ผ่าน quest นะฮะ โอเค จุดหมายต่อไปก็ อ๋อยังมีจุดหมายนี่ให้คุยไหนๆดูเสื้อผ้าชุดใหม่ก่อน พลังเพิ่มมา5เลยนะฮะเยี่ยมไปเลยติดตั้งเลย แล้วก็ quest ใหม่อินปะ ไซโก อ๋อก็คือเป็น quest รูปภาพสุดท้ายนั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวไว้ต่อคราวหน้าก็แล้วกันนะฮะส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย